สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับช่องบิวเล Channel วันนี้ขอเสนอเซลซีหวังจะแย่งตัวแฟรงกี้ เดอยอง สตาร์ของบาร์เซโลนาจากใต้จมูกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิงห์บลูกำลังวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอมูลค่า 70 ล้านปอนด์เพื่อให้เขาย้ายมาจากถิ่นแคมป์นู เดอยองวัย 25 ปีต้องการอยู่ที่บาร์ซ่าแต่อาจถูกบังคับให้ออกจากทีม เนื่องจากสถานการณ์การเงินของสโมสร รายงานแนะนำว่าโจลาปอต้า ประธานสโมสรและผู้จัดการทีม ซาบี เห็นว่าการขายกองกลางเป็นหนึ่งในวิธีแก้ไขปัญหานอกสนามของพวกเขา บาร์เซโลนาอาจไม่สามารถเซ็นสัญญากับผู้เล่นได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยลาลิก้าจะทำการแบนการย้ายทีมจนกว่าพวกเขาจะสามารถรักษาสมดุลการเงินได้ ฮาเวียร์ เตบาส หัวหน้าของลีกได้เรียกร้องให้สโมสรลดการใช้จ่ายอย่างเปิดเผย และแนะนำว่าพวกเขาอาจต้องตัดเงิน 178 ล้านปอนด์ ฮาเวียร์ เตบาส ได้กล่าวว่าพวกเขาต้องลดการลงทุนในผู้เล่นและเราได้สนับสนุนให้พวกเขาขายผู้เล่นเพราะทุกๆยอดขายที่เพิ่มขึ้นพวกเขาจะสามารถใช้จ่ายได้ 40% ทางด้านแมนยูไนเต็ดและเชลซีต่างก็ไล่ล่าแฟรงกี้ เดยองเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วปีศาจแดงเห็นว่าการเสนอราคาหลายครั้งล้มเหลวในการได้ตัวเขาและเป็นผู้เล่นรายนี้แสดงความปรารถนาที่จะต่อสู้เพื่อดำรงตำแหน่งของเขาที่สโมสร เอริค เทน ฮาก หัวหน้าทีมแมนยูไนเต็ดทำงานร่วมกับเดยองที่อาแจ็กและเขาก็คิดอีกครั้งว่าจะคว้าตัวเขามาร่วมทีมเมื่อสิ้นฤดูกาลนี้สำหรับแฟรงกี้ เดยองนะครับเชลซีก็หวังจะแย่งตัวจากแมนยูไนเต็ดนะครับก็หวังที่จะแสกหน้าแมนยูไนเต็ดอีกครั้งในตลาดซื้อขายนักเตะที่จะถึงนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ